สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไร กับไอ้หนุ่มมะกันครับเนี่ย แต่ว่า จริงๆแล้ว Made in Japan ทั้งคู่ครับนะ โอ้ พายุมาแล้วพี่น้อง Caterpillar 320e Series 2 เจอกับไอ้ก้านยาวครับ Kobelco SK 210 LC รุ่น 6 หรือว่าจะเป็นรุ่น 8 พี่น้องผ่านมาเจอ น่าจะเป็นรุ่น 6 นะ เอาเรียงหินแล้วก็แต่ง slope ขั้นเทพพี่น้องดู โอ้ ดูเอาครับนะ ดูเอา มืดตึ๊บเลย พายุเข้าไปแล้วครับ บั้นท้ายใหญ่ครับสำหรับ 320e ร่วมด้วยช่วยกันครับนะ เร่งงานหน่อย ส่องไกลน้องต้องขอโทษทีครับนะ ข้ามน้ำไปไม่ได้ อยู่คนละฝั่ง อยู่คนละฝั่งครับนะ Cat 320e Series 2 ก็แต่ง slope ครับนะ ส่วนไอ้ก้านยาว เรียงหินครับนะ เพื่อกันพัง ร่วมด้วยช่วยกัน 21 ตันกับ 23 ตันครับ บูมยาวก็เมื่อกี้จะเล็กครับ ใหญ่ไม่ได้ เดี๋ยวแตกได้ครับนะ boom arm แตกได้ ช่วงนี้หาคลิปให้พี่น้องได้ชมลำบากหน่อย หน้าฝน ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปสั้นครับ นี่ก็ไม่เกิน 5 นาทีนะ ภาวนาเทวดาก่อนครับ อย่าเพิ่งตก Kobelco ดูแลโดยอาริยะครับนะ อาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ ส่องไกลก็จะมืดหน่อย เพราะว่า เมฆดำเมี่ยมเลยพี่น้องครับ นี่ก็แต่ง ตักกะแต่งอย่างเดียวช่วยกัน หินใหญ่ครับ หินใหญ่ โอ้ จะเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้ยากครับเนี่ย หาชมยากนะพี่น้อง บรรยากาศอย่างนี้ ที่ใดที่หนึ่งของประโคนชัยครับ บุรีรัมย์ อ๋อ ร่วมด้วยช่วยกัน 6 สูบทั้งคู่ครับนะ ดู Cat ก็บั้นท้ายใหญ่มากครับ ซีรีส์ 2 นี่ 320e นี่บั้นท้ายไม่มีครับ ผมเดาว่าเป็น Mark 6 แหละ บางท่านก็ว่า เอ ซูเปอร์หรือเปล่า อ๋อ ขอตัวพี่น้อง ฝนมาแล้วครับนะ มืดตึ๊บเลย อยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะเปียกหมดครับ ร่มไม่ได้เอามาด้วย สนใจ kobelco กับอาริยะครับ Cat ก็ Cat เมโทร เมโทร Cat ปัจจุบันในรุ่น 10 นะสำหรับ kobelco Mark 10 หรือว่า SM หรือว่ารุ่น 11 ก็ 140 LC รุ่น 11 ครับ ร่วมด้วยช่วยกัน สามัคคีคือพลัง เร่งงานหน้าฝนครับ โอ้ ดูบรรยากาศพี่น้อง ดูท้องฟ้านะ แต่ว่ารถยังไม่หยุดทำงานครับ ยังทำงานอยู่ อ่ะ 5 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันนะ ขอตัวก่อน มาแล้ว มาแล้ว ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ